บ้านตรงข้ามอ่า
ก็ไม่มีอะไรค่ะก็แค่เหมือนแบบว่าเราแค่ไม่ได้แบบ privacy ส่วนตัวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นทำไมเราจนแบบเรารู้สึกว่าทนไม่ได้แล้วต้องออกมาพูดเรื่องนี้บ้าง
คือหนูอะก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะค่ะเพราะว่าถ้าพูดเยอะเดี๋ยวเขาฟ้องหนูขึ้นมาทำไง <laughs> เออเดี๋ยวให้พี่ๆทุกคนมาช่วยจ่ายนะ
เออ แต่แสดงว่ามันมีผลกระทบกับเราเราถึงต้องพูดออกมาถูกไหม
ก็จริงๆคือหนูเองอ่ะไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับบ้านเขาแล้วก็ไม่เคยไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเหมือนเรารู้มาว่าแบบว่าเขายุ่งเรื่องส่วนตัวเราแล้วไปพูดในทางที่มันเสียหายสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออ มันไม่ดีสำหรับเรา
อันนี้คือบ้านตรงข้ามจริงๆเหรอ
จริง
อืม
ไม่ใช่บ้านละแวกอื่นบ้านตรงข้ามเลย
อืม
จริงได้ไปคุยไปเคลียร์เขาว่าทำไมถึงทำอย่างนี้
ไม่รู้จะเคลียร์ทำไมค่ะเพราะว่าหนูเองก็ไม่ได้สนิทกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ว่าเรื่องคือผ่านทางแม่ถูกไหม
ค่ะ
เออ
ใช่
แล้วอย่างนี้มันด้วยความที่อยู่บ้านใกล้กันหมู่บ้านเดียวกันอ่ะมันก็ต้องเห็นกันอ่ะตาลโอเคใช่ไหมหมายถึงว่าเราไม่อึดอัดหรอ
จริงๆก็อึดอัดค่ะแต่ทำไงได้ในเมื่อหนูซื้อบ้านตรงนั้นแล้วยังผ่อนไม่หมดเลย
เออ
ที่วันนั้นบอกว่าจะ สร้างรั้วอันนี้คิดจะสร้างจริงๆใช่ไหม
ก็จริงๆค่ะ ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบว่าวันเนี้ยนัด
สร้างไว้แล้ว
ช่างใช่ค่ะนั่งช่างนัดช่างมาดูว่าแบบประเมินราคาว่าเท่าไหร่อะไรยังไงถ้าไม่สูงมากก็ทำค่ะ
คือจะ
อืม
แสดงว่า
สร้างรั้วปิดไปเลย
ก็คือจริงๆอาจจะทำเป็นสวนให้มันสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้แบบรู้สึกว่าเรา private มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคือไม่ต้องมาส่งมาส่องกันละ
ก็อีกนิดนึงเขาน่าจะมาเป็นญาติอีกฝ่ายหนึ่งของเราละอะไรอย่างเงี้ย
คือเขารู้ความเคลื่อนไหวอย่างนี้หมดเลย
ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าเอออยากทำอะไรให้มันเป็นส่วนตัวด้วยค่ะ
เรารู้สึกเขาละเมิดไปไหมตรง
ก็นิดนึงค่ะอืมเพราะว่าจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าตาลเองก็ไม่เคยไปยุ่งอะไรบ้านเขาไม่เคยไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
อืม
ตาแล้วจริงๆเราได้มีการพูดคุยกันต่อหน้าก่อนมั่งยังว่าเออเราไม่โอเคนะกับอย่างนี้อะไรเงี้ย
จริงๆหนูก็คือหนูก็ไม่รู้จะไปพูดอะไรกับเขาเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรในชีวิตหนูอะคือเขาไม่ได้เป็นคนให้เงินหรือว่ามาเลี้ยงดูหนูอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราควรที่จะต่างคนต่างอยู่ในเมื่อเราอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแล้วเราก็ควรที่จะแบบเป็นอะไรที่มันดีต่อกันนะไม่ใช่ว่าทำแบบไม่ดีต่อกันนะคือ ตัวตาลเองก็ไม่เคยไปทำอะไรไม่ดีกับเขาไม่เคยไปยุ่งอะไรกับเขาเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอาจริงกับเหตุการณ์ที่มันส่งผลยังไงกับครอบครัวกับบ้านเราบ้าง
จริงๆก็จริงๆก็เรื่องของความเป็นส่วนตัวมากกว่า
ตันได้ดูข่าวไหมแบบบางข่าวมันก็เรื่องราวปัญหาลามไปใหญ่โตอะไรเงี้ยเรากลัวเหมือนในข่าวที่มันออกมาในหน้าหนึ่งอะไรเงี้ย ติดกล้องวงจรปิดกันอะไรเงี้ย
แบบเช่น อ๋อเดี๋ยวหนูกำลังจะติดเหมือนกันค่ะตอนแรกอะหนูไม่ติดคือหนูว่าคิดหลายอย่างมากเลยทั้งแบบว่าเปลี่ยนรั้วให้มันสูงขึ้นหรือติดกล้องวงจรปิดหรือว่า
เออ
ทำสวนให้มันสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ยังไม่เคยถึงขั้นแบบว่ามีปลา
อืม
มีอะไรกันขนาด
อุ้ยไม่มี
ปา
นั้นยังไม่ถึงนะ
ค่ะ ถ้าปลานี้ก็คือน่าจะ
ไม่ ยังไม่มีทิ้งขยะหน้าบ้าน
ยังไม่มี
มีแต่ขยะหนู
<laughs>
เออ
ยังอันนั้นมันก็น่าจะรุนแรงเกินไปอะค่ะเพราะว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
แต่นะตอนนี้ก็คือต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่างอยู่เพราะว่าหนูไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาอยู่แล้วอะ
แล้ว
แล้วคุณแม่เรายังไป เสวนาอยู่กับเขาไหมคะ
ก็น่าจะเสวนาอยู่หรือเปล่า
ที่วันนั้นบอก
เพราะว่าก็ตอนนี้ก็คือคุณแม่ก็เหมือนแบบออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้สั่งคุณแม่ไว้ไหมว่าแบบอย่ายุ่งกันแล้วไม่เอาแล้วอย่าคุยกันเลย
คือหนูก็ห้ามแม่ไม่ได้ไง <laughs>
อาตามมาอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่ว่าล่าสุดเราได้มีการไลฟ์สดเนาะแล้วก็เหมือนแบบว่ามีแฟนคลับที่ดูอยู่เข้ามาเหมือนคอมเมนต์เราแล้วตาลก็ได้มีการตอบไปค่อนข้างแรงเหมือนกัน
ค่ะ ไม่แรงเลยหนูพูดด้วย inner ปกติมากเลยนะ
พูดว่า
พูดว่า
คุณแม่
เออ
<laughs> แล้วมันเป็นไงบ้างเหมือน feedback หลายคนเขาบอกว่าเหมือนน้ำตาลคือเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเหมือนไม่รักษาภาพลักษณ์ความเป็นนางงามเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เป็นแกล้ง คือจริงๆแล้วอ่ะคนส่วนใหญ่จะคิดว่าแบบเป็นนางงามแล้วต้องเรียบร้อยต้องแบบอยู่ใน way ที่แบบเป็นตัวอย่างนู่นนี่คือเราทำมาหมดแล้วค่ะแล้วตอนนี้ก็อำลาตำแหน่งแล้วแล้วก็เราก็อยู่ในบริบทที่ ใครที่ควรที่เราทำดีด้วยเราก็ทำแต่ใครที่แบบมาแบบทำตัวไม่ดีกับเราแล้วทำไมเราจำเป็นต้องทำตัวดีกับเขาด้วย
อืมแต่ว่าตอนนั้นคือของขึ้น
ไม่เลย
นี่ยังอยู่ในเวอร์ชั่นไหนคะยังแบบว่า
เรียบร้อยหนูแต่งตัวเรียบร้อยขนาดนี้
เรียบร้อยอยู่
แสดงว่านั่นคือ soft สุดของเราแล้ว
วันนี้เหรออ๋อ
ไม่หมายถึงว่าวันนั้น
ก็หนูจริงๆหนูว่าไม่ด่าใครก่อน
เออ
ถ้ามาด่าหนูหนูค่อยด่ากลับแต่ด่ากลับเป็นแบบว่าเรียบร้อยไงก็น่ารักน่ารักหนูก็พูดอยู่ว่าแบบน่ารักน่ารักไง
และอย่างตอนนั้นที่เขาคอมเมนต์มามัน ยังไงมันแรงขนาดไหนที่เราจะต้องตอบกลับไปอ่ะตา
คือเขาอะเป็น feel แบบแฟนนางงามใช่ไหมคะแล้วเขาจะเป็นประเภทที่แบบว่าชอบกดแบบว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่า แอนโทเนียมงน้ำตาลก็จะตกกระป๋องก็เลยแบบว่า เป็นอะไร ต้องการอะไรตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบ หนูพูดภาษาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบภาษาไม่ได้เก่งเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าไม่มีใครเก่งเท่าแม่หรอกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เอาเลิศเออเลิศ
แค่นั้นเอง
inner นี้เหรอเสียงนี้เหรอ
ใช่หนูพูดอย่างนี้หนูพูดแบบหนูพูดแบบว่าเบาๆเพราะว่าทำผมอยู่ค่ะเดี๋ยวผมไม่สวย แค่
เออ
ก็คือแบบว่าถ้าเกิดใครคอมเมนต์มาไม่ดีเราก็คือจะตอบกลับพร้อมตอบกลับตลอด
นั้นเลย ต้องดูด้วยค่ะว่าแรงมากแค่ไหน
เออ
แต่ว่าถ้าอะไรปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยค่ะ
เรียกว่าฟาดมาฟาดกลับ
แกล้งๆหยอกๆ
เออแล้วตารู้สึกไงบ้างแบบพอเราพูดนางงามเนี่ยมีดราม่าตลอดเลยเกี่ยวกับนางงามอะเออ
นั่นน่ะสิคะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปถึงดราม่ากับหนูมากคือทำอะไรก็คือดราม่าไปหมดเกี่ยวกับนางงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
เพราะเหมือนเราวิเคราะห์แต่ละปีก็คือแบบแม่นตลอดเข้าตลอด
น่าจะฟุกมั้งค่ะ <laughs> ก็เราก็ดูเหมือนเป็นแฟนนางงามไปด้วยอะค่ะก็ดูเราก็เหมือนผ่านมาในฐานะของการเป็น Miss Universe Thailand แล้วก็ไปประกวดมามันก็เลยมีประสบการณ์ตรงนั้นเราก็เลยเหมือนว่า
ค่ะ
เอาจากประสบการณ์ตรงนั้นมาลองปรับใช้ดูว่าจากที่เรามองเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแค่นั้นค่ะก็เลยลองแบบลองดูเพราะว่าคนอะถามไม่งั้นหนูก็ไม่ตอบหรอก
เออ เอออะกับคำที่บอกว่าไม่รักษาภาพความเป็นนางงามรู้สึกไงบ้างคำนี้
หนูอำลาตำแหน่งแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้6 ปีละ
เออมีสิทธิ์เนาะ
ฮะ
พูดอะไรก็ได้เนาะ
อยู่แล้ว Freedom of Speech ค่ะ
เออ ถ้าถามเรื่องคุณพ่อ
ค่ะ
ก็ที่ตอบได้
ค่ะ
ได้ ไปร่วมงานศพก็ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ ก็เป็น เรื่องที่น่าเสียใจค่ะที่เราได้เจอกันตอนที่มันสายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วคือตาลเองอ่ะ คือเหมือนมีการติดต่อมาเยอะเหมือนกันที่แบบอยากจะเจอแต่คือด้วยตัวตาลเองไม่เคยเจอพ่อตั้งแต่เด็กแล้วก็อยู่กับแม่มาตลอดด้วยค่ะก็เลยไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่าเราเจออ่ะเราจะต้องเรียกพ่อหรือว่าต้องเรียกยังไงหรือว่าต้องทำตัวยังไงคือหนูอะทำตัวไม่ถูกแล้วบวกกับการที่เราทำงานด้วยอะค่ะมันก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะแบบไปเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเหมือนทางพ่อเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนมีเพื่อนพ่อทักมาใน DM อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เห็นก็เลยเอาให้แม่ดูว่าแบบเป็นเรื่องจริงไหมเพราะว่าแม่เขาก็น่าจะรู้จักแวดวงของพ่ออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยให้แม่เขาติดต่อดูปรากฏว่าก็เป็นเรื่องจริงก็เลยได้ไปงานศพค่ะแต่ว่าก็ไปทำให้ครั้งสุดท้าย
อืม ความรู้สึกเป็นไงบ้างแบบในฐานะลูกคนหนึ่ง
ก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะคะเพราะว่าเหมือนในคำว่าขึ้นชื่อว่าพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า เราอาจจะไม่ได้มีความผูกพันอะไรตรงนั้นเราก็เลยไม่ได้แบบ hurt อะไรมากนอกจากคุณแม่ที่แบบร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะมีความผูกพันกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออรู้สึกไงกับคำว่าเจอกันครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
อืม ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะเพราะว่าก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะอืม
อืมได้บอกอะไรเขาไหมครั้งสุดท้าย
ก็จริงๆอะหนูก็ไม่รู้ว่าจะต้องพูดหรือว่าต้องทำตัวอะไรยังไงอะก็มีเหมือนทางพี่ที่เป็นลูกพ่อค่ะเขาก็บอกว่าแบบไปขอขมาพ่อหรือแบบให้อโหสิกรรมต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ไม่มีอะไรผูกมัดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตาทราบมาตลอดใช่ไหมว่าคุณพ่อแบบไม่สบายอะไรเงี้ย
อ๋อไม่เลยค่ะไม่ทราบค่ะ
คืออันนี้ถือว่าเสียกระทันหันเพราะท่านหัวใจวายใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะก็ คือที่ไปถามทางลูกของพ่อค่ะเขาก็บอกว่าพ่อก็ยังแข็งแรงเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้ดูดบุหรี่ไม่ได้ดื่มเหล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยงงเหมือนกันว่าทำไมถึงแบบน็อกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ
ฮะ
เรื่องความรักล่ะคะ
อะไรยังไงล่ะแล้วซุบซิบกันน่ะงงงิง
เอาให้ครบเอาให้ครบ
เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมคะ
บอกว่ามีหนุ่มคุยอยู่แล้วในวงการใช่ไหม
แล้วจะเปิดยัง
จะเปิดได้หรือยัง
ใคร
เอามีข่าวอ่ะ
ไม่ก็คุยไปเรื่อยๆแหละเราก็ไม่ได้แบบ
คือคนนั้น
อืม
แล้วมันคือ number one ยัง
แล้วก็คุยไง ทำไมอ่ะ
มันสถานะไหนตาตอนเนี้ย
ก็เป็นคน
คุยกันอยู่
ก็คุย ก็อย่างที่หนูบอกแหละเขาก็เหมือนเป็นกำลังใจของเราอืม
เออยังไม่พร้อมเปิด
คือหนูอะก็ไม่ได้อยากจะเปิดแบบว่า ออกสื่อออกอะไรอย่างนั้นเพราะว่าเผื่อแบบเลิกกันแล้วขี้เกียจมานั่งสัมภาษณ์แล้วแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่เรียกแฟนได้ใช่ไหม
ฮะเนี่ยก็พยายามแย่อะ
พี่เขียนเนี่ย เขียนในข่าวแต่ไม่เขียนถูกไง
เออสถานะเขาคืออะไรคะ
Status status
คนรู้ใจ
เออ
ไม่พร้อมเปิดตัวคนรู้ใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพาดหัว
พยายามมากพยายามมาก
แล้วเขารู้ใจขนาดไหนอ่ะเขารู้ใจเราขนาดไหน
ไม่ใช่ทุกเรื่องหรอก <laughs> เห็นปะก็พูดคำนี้ไม่ได้อีก
แล้วหรือเราอยากให้เขาออกมาพูดก่อนว่าสถานะมันเป็นยังไงแล้วเราค่อยตาม
คือตอนนี้หนูอยากแบบให้โฟกัสถ่ายการทำงานมากกว่าอุ้ยตอบดาราอีกแล้ว
โอ้โห ดาราสาว
<laughs> ความฝันหนูเลยนะเนี่ยตอบแบบดาราเนี่ย
ดาราสาวดาราสาวท่านหนึ่ง
<laughs> ก็จริงๆหนูก็ยังไม่ได้แบบว่าอยากให้แบบไปทางเรื่องความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นอีก part หนึ่งในชีวิตหนึ่งที่แบบว่า ไม่ได้เป็นจุดใหญ่มากขนาดนั้นนะคะของหนูคือตอนนี้ก็ยังโฟกัสเรื่องของการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่คุณแม่ไฟเขียวแล้ว
แม่เหรอก็เรื่อยๆ <laughs> ก็ไม่ได้ไฟเขียวขนาดนั้น
แสดงแม่ก็ห่วง
ไฟเหลือง
ใช่
อยู่
เขาก็อยากให้เราทำงานมีหน้าที่การงานมีอะไรมั่นคงในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ